สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวนันทิยาวารุเทพปลาค่ะ
ดิฉันนางสาววาสนาเป็กกาศสาวค่ะ
ดิฉันนางสาวมัณฑนาสว่างแอปเปิ้ลค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมานำเสนออาหารที่มีชื่อว่ากุ้งทอดใบเล็บครุฑค่ะ ใบเล็บครุฑนะคะ เราจะนิยมนำมารับประทานเป็นผักสดจิ้มกับน้ำพริกค่ะ หรือใส่ในแกงคั่วปลาดุก ในประโยชน์อื่นๆก็สามารถนำมาลองเป็นก้นกระทงในการทำห่อหมก แต่ในวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเป็นอาหาร ทอดกินง่ายๆ ก็คือกุ้งทอดใบเล็บครุฑนำมารับประทานกับน้ำจิ้มค่ะ ซึ่งคนส่วนใหญ่นะคะจะ รับประทาน ยอดอ่อนกับใบค่ะ ซึ่ง ส่วนประกอบของอาหารกุ้งทอดใบเล็บครุฑนะคะ ค่ะ ส่วนประกอบหลักนะคะก็มี ใบเล็บครุฑค่ะ กุ้ง แป้งทอดกรอบ ไข่ไก่ เครื่องแกงเผ็ด รสดีค่ะ ซึ่งแล้วก็ส่วนประกอบของน้ำจิ้มนะคะ ก็มีน้ำมะนาว น้ำปลา แล้วก็น้ำจิ้มสำเร็จรูปค่ะ เราจะมา ทำกันเลยนะคะ ค่ะ อย่างแรกนะคะก็ เอาไข่ไก่ใส่ลงไป เครื่องแกงเผ็ด ใส่หมดเลย แล้วก็รสดีประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผสมกันให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ผสมไข่เกลือเครื่องแกงเผ็ดแล้วก็รสดีกันเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ แล้วก็ ผสมกันให้เข้ากันนะคะ เมื่อผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่ กุ้งลงไป ใบเล็บครุฑ ผสมกันให้เข้ากันค่ะ ผสมทุกอย่างกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาทอดแล้วค่ะ ตักประมาณ1ช้อน ใส่ลงไป
ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็มาทำน้ำจิ้มกันนะคะ คือเราใส่น้ำจิ้มสำเร็จรูปนะคะ ลงไปประมาณ พอประมาณค่ะ แล้วก็ ใส่มะนาว2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำปลา1ช้อนโต๊ะค่ะ ก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำมาผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เรานำถ้วยที่เตรียมไว้นะคะ มาตักใส่ รอจิ้มกับ กุ้งทอดชุบแป้งทอดค่ะ เรามารู้จักวิธีการทำน้ำจิ้มกันนะคะอันหนึ่งก็คือเอาน้ำจิ้มสำเร็จรูปนะคะ มาเทใส่ลงในถ้วยพอประมาณค่ะ แล้วก็ ใส่น้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เราใส่น้ำปลา1ช้อนโต๊ะค่ะ
ด้วยนะ
แล้วก็ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ตักใส่ ถ้วยค่ะ เตรียมไว้สำหรับจิ้มกุ้งชุบแป้งทอดค่ะ
ค่ะก็ทอดกุ้ง ทอดใบเล็บครุฑนะคะ จนว่ามันเหลืองก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกุ้งทอดใบเล็บครุฑของเรา เย
เย้
้
ค่ะเรามารู้จักสรรพคุณทางยานะคะ คือใช้ยอดอ่อนและใบอ่อน เอามาตำให้ละเอียดแล้วเอามาพอกบริเวณที่ ปวดบวม หรืออักเสบช่วยในการสมานแผลนะคะ ช่วยในการขับปัสสาวะล้างประสาทได้ด้วยอีกค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาชิมกันแล้ว ชิมกันเถอะสาวกับเปิ้ล นี่กุ้ง กินใบด้วย
สุดยอด
อร่อยค่ะ
อร่อย ค่ะวันนี้เราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ